อันนี้ข้อสอบเลยนะ ฮะ ฮะ
เราทำ part ไหนอยู่นะ
ห้า
สนุกสนุก
ไม่ยากมาก
แต่ต้องมีสติในการทำข้อสอบ
ในฐานะแพทย์คุณจะทำยังไงได้บ้างก็คือคือเกณฑ์ต้องชัด
practical อ่ะ เกณฑ์ต้องใช่ แต่เขาอาจจะไม่ได้มองมุมแพทย์ขนาดนั้น
อืมอืมอืม
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดี พบกับพวกเรานะคะพี่น็อตไอจีแล้วก็พี่แม็กซ์นะคะกับรายการลองข้อสอบเป็นรายการที่จะชวนน้องๆเนี่ยมาทำข้อสอบกัน
ลองข้อสอบ ใช่
ซึ่ง อี พี ของวันนี้จะเป็นเรื่องของ tpat ความถนัดแพทย์ค่ะทุก
มี
อ่า
คน เราก็เลยเนิร์ดหน่อยนี่เราก็เลย
ใช่
ใช่ค่ะเนื้อเนื้อสุดได้แค่นี้เพราะค่อนข้างมาเวสวด
เราเลยเป็นแบบ feel เรียบร้อยหน่อย
อ่ะทีนี้พี่น็อตเล่านิดนึงรุ่นหกหกเนี่ยเขาบอกว่าจะมี
อืม
tpat กสพทหรือว่าความถนัดแพทย์
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยกสพทเนี่ยเขาจะสอบ
อืม เขา
เองแยก
แยก
แยกไป
ไป
แยกไปต่างหากก็จะมีสาม
ต่างหากอยู่คนเดียว
part อะไรของเขาไปแต่ว่าพอเป็นทปอมาประกาศเนี่ยเขาบอกว่า tpat ตัวเนี้ยที่เขาบอกว่า tpat กสพทมันก็คือตัวเดียวกับกสพทที่เคยจัดนั่นแหละแต่โยกมาอยู่ในระบบนี้
อืม
อืม
ซึ่งข้อสอบเนี่ยตอนนี้ที่ล่าสุดที่มีเบาะแสคือจะมีสาม
ค่ะ
part part แรกก็คือจะเป็น part เชาวน์ปัญญาและจับใจความนะ
อ่
อืม
คะ part ที่สองก็จะเป็นเรื่องของจริยธรรมแพทย์แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องความคิดเชื่อมโยง
า อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาทำลองข้อสอบกันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอาเชื่อมโยงมาเพราะว่ามันเป็นวัน
เพราะมันยาวอ่ะ
อืม
ทำกันเป็นวัน
โจทย์มันแบบ
วับแล้วก็โยงกันอีกวับ
วะ
แล้วก็ไม่มีตัวหนาวับ
อืม
นะคะ
มันมันเออมันดูมันดูยากเนาะ
เออ
ไอตัวข้อสอบแพทย์อะ
อืม
ใช่
เอาจริงแบบยังยังไม่เคยไปลองทำข้อสอบแพทย์เลย
เออ
จริงชีวิตนี้ยังไม่ได้ลองแพทย์เลย
เออ ฮะ
เอ้ยไม่ใช่
เอ้ย ลองทำข้อสอบแพทย์
ข้อสอบ อ่
เออเออ
เลยอ่า
า
ซึ่งวันนี้เราจะมาแข่งกัน
อ่ะ
นะคะแข่งแข่งกันทำข้อสอบ
อ่า
ใช่แล้ว
อืม
นะคะซึ่งกติกาเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
ย้อนกลับไปดูเทปแรก
ใช่เอ้ย
อืม
นะคะ
สักนิดมีหกข้อมีหกข้อให้เราทำนะคะเราก็แข่งกัน
ดังนี้ดังนี้เออ
อืม
ทำนะคะแต่ว่าใครได้คะแนนน้อยสุดโดนทำโทษค่ะ
โดนลงโทษ
เย่ซึ่งคราวที่แล้วก็ ไม่รู้ใคร
ก็อ่านข้อให้ก่อนนะคะ
ไม่ spoil แล้วกันไปดูเอานะคะว่าใครที่แบบนั่นนะคะแต่วันนี้เราเอามาแค่สอง part
ค่ะ
คือ part ที่เป็นเอ่อจริยธรรมก่อน
อ่า
อ่ะ
สามข้อแรกแล้วก็เป็น
อืม
part เอ่อเชาวน์
ชาว
เข้า
ปัญญาและจับใจความนะคะเป็น
ได้
part ที่สองอีกสามข้อนั่นเองนะ
ได้เลยค่ะ
อืม
คะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าเย้
ไปค่ะเข้าห้องสอบค่ะ
ไป
อ่ะตอนนี้อุปกรณ์การสอบดิฉันก็พร้อมแหละ ไม่เอามาเหรอคะ
สาบานว่าไม่เห็นแม่
ไม่เห็นจริงๆไหนล่ะ
โอ้ยแม่
อุ้ย
มันติด มันติด
แม่
มันเอาแล้วมันไม่ออก
ช่วยไหม
อ่าไหน
ต้องช่วยไหมเออดึงดึงอีกนิดนึงเออเออโอ้
อ่ะเออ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 โอ้โ
อืม
โห อา
หอ่าหนึ่ง่แท่งแหละ
แท่งเดียวไม่พอ
ฮะ
อ่า หาหาอยู่
มาอีก
อีกอีก
อ่
อ่า
อ่ะ
า
เตือเดึงเตือดึง
เดิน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 ใส่โอ้
เตือดึง
เมื่อกี้ล่วงไปอีกหนึ่ง
เฮ้ยมันเอา
แล้วนี้อีกสอง
หมดยังอ่ะหมดแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอีกนะคะสรุปหัวพี่แม็กซ์สามารถใส่ดินสอได้ทั้งหมด
สี่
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 แท่งค่ะ
แท่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำข้อสอบกันเลยดีกว่าค่ะ
มาค่ะ
ข้อสอบมีทั้งหมดสอง part นะคะ เราจะเริ่มกันที่ part จริยธรรมแพทย์ก่อน ข้อที่หนึ่ง โจทย์คือ เนื่องจากมีผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นมากจนเครื่องมือทางการแพทย์ไม่เพียงพอต่อความต้องการ โดยเฉพาะในผู้ป่วยเคสสีแดงที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ทำให้โรงพยาบาลที่รับผิดชอบ ออกหลักเกณฑ์การเลือกใส่ท่อช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยเคสดังกล่าว จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากประชาชน ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร Choice ข้อที่หนึ่ง ต้องพิจารณาหลักเกณฑ์ที่ออกมาใช้อย่างถี่ถ้วน Choice ข้อที่สอง โรงพยาบาลควรหาวิธีการช่วยเหลือผู้ป่วยเคสสีแดงให้ดีกว่านี้ Choice ข้อที่สาม ถ้าโรงพยาบาลไม่พร้อม ควรปิดโรงพยาบาลสนามไปเลย Choice ข้อที่สี่ ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม Choice ข้อที่ห้า เป็นสิ่งที่โหดร้ายในความเป็นจริง หมอคงไม่ทำแบบนั้น เริ่มทำข้อสอบค่ะ
เราดูจริงจังกันเหมือนกันนะ
เรื่องแพทย์อะหนูไม่ยอมหรอกนะ
กูยอมได้อ่าไม่ใช่จริงๆ
แพทย์สยาม
<laughs> ทำไมทำไมรอบนี้มันตึงๆอ่ะแม่
ตึงกับแม่คือมันการข้อนี้มัน
มัน
ไม่แต่มันเป็นเรื่อง
มัน
มัน
จริงจัง
ใช่จริงจังมันเกี่ยวกับชีวิตคนความ
ใจอ่ะ
เออเราเราเราเลยแบบ
เป็นแบบเป็นแพทย์เป็นหมออะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้เป็นความรู้สึก react จริงเลยงงเวอร์แล้ว
เฉลยนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งค่ะ
อ้าว ถูกหมดเหรอ
เก่งไม่ถูกฉันไม่ถูก ฉันไม่ถูก
จริงเหรอพี่แม็กอะ
ใช่
ถูกสิ
อ่า
วิญญาณวิญญาณวิญญาณลง
วิญญาณแพทย์เข้าสิงไม่ไม่แต่ว่า
ก็ตามนานก็นี่หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนแล้วฉัน
เออ
เคยเคยเออ
ฉัน ฉันตอบข้อ
ข้อ
ประชาชนควรได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม
อ่า
เพราะว่าเขาถามว่าความเห็นอย่างไร
อ่า
ความเห็นที่จะต้องไปเข้าแพทย์ดังนั้น mindset ที่จะต้องเข้าแพทย์อ่ะควรมีความคิดว่ารักษาอย่างเท่าเทียม แต่เกณฑ์จะเป็นยังไงช่างมัน
ไม่ อืมแต่แม็กอะรู้สึกว่าอันเนี้ยเราเป็นเราทำข้อสอบแพทย์เขาน่าจะให้เราเป็นแพทย์
มี condition
อ่า
หรือเปล่า
ก็เลยคิดว่าหมายถึงว่าความเท่าเทียมอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแหละ
เออ
แต่ในเชิงปฏิบัติสำหรับเคสนี้มันผ่านถึงการปฏิบัติ
ใช่ใช่ ในฐานะแพทย์คุณจะทำยังไงได้บ้างก็คือเป็นการสิ่งที่จะทำได้เลยก็คือเกณฑ์ต้องชัด
practical อ่ะ อืม เกณฑ์ต้องใช่ เออ
เกณฑ์ต้องแบบคือในในเมื่อการจัดสรรมันมีมาเท่านี้
ค่ะ
คือเราอาจจะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรต่างๆได้มากขนาดนั้นละกัน
อ่า อ่า โอเค
อ่า ดังนั้นเราก็ควรจะแบบ manage สิ่งที่มีให้ดีที่สุด
ก็แปลว่าข้อนี้ก็ตอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอบ practical ละกันนะ
ค่ะ
อืม
คะ อันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าบางคนก็จะคิดแบบพี่น็อตนะ
เออใช่ใช่
อืม
เออซึ่งนี่ก็จะ
ใช่
อืม
ได้รู้ว่าไม่ใช่นะเออ
แต่คิดว่าต้องย้อนกลับไปที่จริยธรรมที่เขาเขียนไว้
อันนี้ดิฉันไปทำโทษเลยปะคะ
อืม
ไม่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกับแม่
ไม่เลยวะ
ยังเหรอโอเคโอเค
อย่างอย่างเบอร์ข้อแรก
อ่ะ ไปต่อข้อต่อไปเลยค่ะ
ข้อสอบข้อที่สองนะคะ โจทย์คือ ท่านคิดเห็นอย่างไรกับการที่เด็กต้องมาเรียนออนไลน์เนื่องจากสถานการณ์โควิด Choice ข้อที่หนึ่ง เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ การเรียนออนไลน์อาจจะดีกว่าไม่ได้เรียนเลย Choice ข้อที่สอง ต้องหาแนวทางช่วยเหลือเด็กที่ขาดอุปกรณ์หรือความพร้อมในการเรียน Choice ข้อที่สาม เรื่องนี้กระทบพ่อแม่ เพราะต้องกลายมาเป็นครูพี่เลี้ยง Choice ข้อที่สี่ เด็กจะกลายเป็นโรคติดหน้าจอในอนาคตอย่างแน่นอน Choice ข้อที่ห้า ครูควรสอนให้สนุกเพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กเมื่อเรียนออนไลน์
อืม
เริ่มทำข้อสอบค่ะ
อะไรนะ อันนี้เขาสอบอะไรนะฮะ ฮะ
เราทำ part ไหนอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแนวทางการออกข้อสอบแพทย์อะค่ะเขาจะไม่ถามเกี่ยวกับแพทย์โดยตรงไปเยอะแล้ว
อ๋อเหรอ
คือเขาจะไปถามลิงก์กับเหตุการณ์อื่นๆในสังคมแล้วแล้วไอ้ไอ้หลักการที่ใช้ตอบตอนนั้นอะมันจะเป็นการสะท้อนแนวคิดความเป็นแพทย์ด้วยดังนั้นนี่ก็คืออีกแนวหนึ่งของจริยธรรมแพทย์ที่น่าสนใจ
อ่า อืม อ๋อ อืมอืมอืม
คือมันอาจจะไม่เกี่ยวกับแพทย์แต่มันเป็นการวัดแบบความเป็นแพทย์ในหลักความคิดว่าเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้
อืมอืมอืมเหมือนแค่ความคิดเดียวกันแค่เปลี่ยนสถานการณ์
ยาก
ใช่ใช่ใช่
เออ
ยากอะอยากจะมีคนคุยเป็นแพทย์เลย
เอ้ยเหมือนแบบมันมีช่วงหนึ่งที่ออกแต่เรื่องแพทย์แล้วพอจับทางกันได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ ประยุกต์ใหม่
อืม
อืม
นั่งคิดที่ต่อไปก็รู้สึกใช่เหรอวะเหมือนกันนะเนี่ย
อืมคิดว่าผิดอีกแหละฉันอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่มีจริยะ
สำหรับข้อที่สองนะคะ เฉลยคือ ตอบข้อสองค่ะ
เย่เอ
ตอบอะไรไปวะ
มันเป็นข้อสองคือ
ต้องหาแนวทางช่วยเหลือเด็กที่ขาด
หาแนวทางหาอุปกรณ์
เหรอ
ก็เราตอบเหมือนกันได้เลยไอ้สิ
อุ้ย แม่ หูดับ แป๊บนึง
<laughs>
อึ้งไปข้างหนึ่ง
ไม่ตอบอะไรกันบ้างชีชีตอบอะไรไปนะ อ๋อโอเค
ถึงหน้าจอ
อืม
อ่ะอันนี้
นี่ตอบข้อหนึ่ง
ไม่ไม่แต่โอเค
อีดอก
คือถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรถูกไหม
เออ
คือเราก็รู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้ขนาดมันมันทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่ เพราะว่าสถานการณ์มันบีบบังคับอืมอืม
มันมันบีบบังคับให้เราต้องต้องไปในเวนี้แล้วก็
อืมอืม
เออก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้
อาจจะอาจจะตรงนี้ปัญหาคือแฟกต์ถูกแหละว่าโอเคเราต้องเจอสิ่งนั้นแต่ไอไอที่ประโยคที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้อะไรสักอย่างอะมันอาจจะเป็น
อืม
อ่า
negative sense แบบว่า
อ่า ignorant ไป
อ๋อ
ของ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 
นิดนึง
ignorant ใช่ใช่มัน
อ๋อ
อ่า
มันอาจจะเกิดสิ่งนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมซึ่งแบบมันไม่นำไปสู่การแก้ปัญหาอะไ
ค่ะ ใช่อะไร
อ่
รเออ
อย่างเงี้ย
า
อืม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 
อืมของไอจีตอบ
อย่างนี้ไอ้มองว่าพอมันเป็นข้อสอบแพทย์เนี่ยมันคือ
เข้าใจ
อืม
มุมมองที่แพทย์ให้ความคิด
อ่า
เก็ตไหมเลยรู้สึกว่าไอ้ข้ออื่นไม่ได้ผิดแต่แค่ว่ามันเป็นมุมมองที่สังแบบ
อืม แพทย์จะมองยังไง
สังคมมองไปแต่มุมแพทย์อ่ะก็ควรจะพูดว่าปัญหาที่จะเกิด
อืม
สุขภาพ
ขึ้นเราก็เลยว่าเออแพทย์ควรจะพูดเรื่องนี้นะคิดเรื่อง
อ่า อ่า
อ่า
นี้เออ
โอเค ของพี่น็อตก็คือจะเป็นเรื่องมองมหภาคเฉยๆว่า
เออ
อ่า
ว่าว่าปัจจุบันคนที่จะเรียนออนไลน์มันขาดอุปกรณ์แล้วมันทำให้เด็กขาดโอกาสในการเรียนไปเลยนะคือถ้าเด็กมา
อืม อืม
อืม
เรียนที่โรงเรียน onsite อ่ะ
อื
ทุกคนไม่ไม่มีอุปกรณ์อย่างมากมีสมุดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เรียนได้แต่ถ้าขาดอุปกรณ์ออนไลน์อ่ะมือถือเครื่องหนึ่งสำหรับบางคนคือมันแพงมาก
อืม มันยากไป
อืมอืมอืม
ใช่เราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ควรช่วยเหลือเร่งด่วนเพื่อจะให้ทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมดังนั้นแสดงให้เห็นว่าอะไรรู้ไหมแสดงให้เห็นว่าจริยธรรมแพทย์อะแนวแนวแบบเนี้ยมันมันจะไปคิดในมุมแพทย์แบบที่ไอจีบอกจริงมันก็ไม่ผิดนะแต่เขาอาจ
อ๋อ
อืมอืม
เออ
จะไม่ได้มองมุมแพทย์ขนาดนั้น
อืม
เออ
ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง
เลยแบบนี
เลยแบบนี้ก็อาจจะ
้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ถูกต้อง
แต่เราจะไม่ได้บอกว่าข้อไหนถูกหรือคือเรามี
อ่ะ ไม่
อืม
เฉลยคือเรามีทีมงานไปหาเฉลยมา
ใช
อืม
ดังนั้น่เราก็จะตอบตามที่เรารู้สึกอยากให้น้องรู้สึกร่วมไปกับเรานะ
ใช่
ได้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราก็มาลองเป็นน้องๆ
คะอ่ะ ใช่
อ่าไปไปกัน
ใช่
เออ
อ่ะไปค่ะ
ค่ะข้อต่อไป
มาต่อกันที่ข้อที่สามนะคะสำหรับ part จริยธรรมแพทย์ โจทย์ข้อที่สามจากเหตุการณ์ที่เจ้าของเพจร้านอาหารรายหนึ่งออกมาชี้แจงเพราะไม่เห็นด้วยกับนักรีวิวอาหารรายหนึ่งที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่าร้านต้องให้นักรีวิวรับประทานอาหารฟรีเพราะนักรีวิวช่วยรีวิวร้านอาหารให้ค่าอาหารถือเป็นค่าตอบแทนท่านคิดเห็นอย่างไร Choice ข้อที่หนึ่งเป็นความเข้าใจผิดแต่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ Choice ข้อที่สองนักรีวิวควรตกลงกับร้านให้เข้าใจก่อนนำข้อมูลออกสื่อ Choice ข้อที่สามทางร้านควรดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทกับนักรีวิวรายนี้ Choice ข้อที่สี่ ทางร้านต้องทบทวนการสื่อสารของตนเพราะเป็นผู้บริหาร Choice ข้อที่ห้า เป็นค่านิยมในสังคมที่มีความเข้าใจแบบผิดๆจนทำให้เกิดปัญหา
อืมอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นดราม่าเนาะในโซเชียลใช่ไหมซึ่งถ้าใครจริงๆข้อสอบแบบเนี้ยถ้าใครมีพื้นว่ามันเป็นเรื่องประมาณไหนมันจะเข้าใจเร็วแต่บางคนมันนึกออกไหมอ่ะไปทำข้อสอบกันค่ะ
อืม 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 ใช่ใช่ใช่ แต่โจทย์แบบค่อนข้างจะหยิบเรื่องราวในสังคมแบบในช่วงช่วงนั้นๆมาแบบเออมาเนาะดังนั้นแบบว่าถ้าใครแบบติดตามข่าวสารอะไรเงี้ยก็จะแบบได้แต้มต่อในเรื่องของแบบการคิด
ในแง่มุมเออ
ไปอีก
อืมอืม
ไปต่อไม่ถูก <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> อ่ะเจอสักตั้งหน่อยค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าข้อสอบจริยธรรมแพทย์ปกติเนี่ยข้อสอบมันจะเยอะแบบประมาณเจ็ดสิบห้าข้อใช้เวลาทำแค่แบบประมาณชั่วโมงนิดๆเลยอย่างเงี้ยเออแบบแสดงว่าทุกคนน่ะต้องตอบจากไขสันหลังนะ
อ่าอ่า
เฮ้ย
ฮะ
ตอบไวอ๋อตอบไวแบบรีเฟก
หมายถึงว่า เฟกไม่ได้คือถ้ามัวเฟกอ่ะไม่ทันแสดงว่าข้อสอบแบบเนี้ยวัดแบบเราว่าเราคิดยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันดีกว่าว่าตอบข้อไหนค่ะ
ได้ค่ะ
เฉลยสำหรับข้อที่สามนะคะคือตอบข้อที่ สองค่ะ
ว้าวกูตอบข้ออะไรกูตอบข้ออะไร
ลืม แต่ไม่ได้ท่อนบนนะรู้สึก
นักรีวิว นักรีวิวควรตกลงกับร้านอาหารให้เข้าใจก่อนนำ
อืม
อ่ะ
พี่น็อตได้หนึ่งคะแนนค่ะ
เย้ อ่ะมาดูดีกว่าว่าเราคิดเห็นกัน
อ๋อ อ่า
อย่างไรกับเรื่องนี้สั้นๆยูตอบอะไรยูตอบอะไรก่อนยูตอบอะไร
อ่ำคิดว่าเป็นคำตอบที่ค่อนข้างฉีก
อ่า
ดิฉันตอบว่าทางร้านต้องทบทวนการสื่อสารของตนเพราะเป็นผู้บริการ
อืม
ไม่แต่ว่ามันใช้
อืม
mindset อะไรใช้ mindset หมายถึงว่า
อืม
ซึ่ง mindset เนี่ยก็ยังไม่ชอบของตัวเองนะ แต่ตอนคิด
อ่าอ่าอ่า
อืมอืมอืม
คิดแค่ว่า อ๋อ ถ้าลองจินตนาการว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเราเป็นแพทย์
อ่า
อ่าเราเป็นแพทย์และเหตุการณ์แปลว่ากำลังมีคนมาใช้บริการเรา อ่าเราเป็นหมอมาหาเรา แล้วเขาก็ไป complain อาจจะมีความเข้าใจผิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าในฐานะหมอเราก็ต้อง
อ่า
reflect ตัวเองก่อนว่าเอ้ยเราสื่อสารผิดตรงไหนหรือเปล่าเพราะเราก็คือผู้ให้ข้อมูลคนหนึ่ง
อืม
เหมือนหมอพูดผิดไปก็อันตรายอ่า
ค่ะ
มันก็คงเป็นคิดว่าเป็นเรื่องแรกที่เราต้องทบทวน
อ่าอ่ะพี่แม็กว่าไงคะข้อนี้
คืออันเนี้ย ไม่คิดคือแม็กอะไม่ได้คิดในมุมที่ว่า เขาถูกจ้างมารีวิวหรือว่าเขาถูกเชิญมารีวิวแต่คิดใน
อ่า
เออ
มุมที่ว่าอยู่ดีๆคนแบบอาจเป็นเป็นเหมือนกับว่าเราก็เป็นแค่ลูกค้าคนหนึ่งแล้วก็ไปร้านนี้เราก็ไปรีวิวแต่แบบว่าทางร้านอาจจะไม่รู้ว่าเราคือนักรีวิว
อ่า
อืม
เออเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบให้ให้กินฟรีเพราะแบบเขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อืมเขาไม่รู้
อืม
แต่ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูน่าตัดนะเพราะว่าข้อห้ากับข้อหนึ่งมันจะมีความคล้ายๆกันที่ในเรื่องของความเข้าใจผิด
อ่าเป็นวิธีการคิดที่ตัด choice ได้
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้ของพี่เราไม่มีอะไรเลยของพี่เราคิดตรงไปตรงมาเลยว่าก็ปัญหามันอยู่ที่นักรีวิวอาหารออกมาโพสต์แล้วทำให้ร้านเสื่อม
ถอย
อืม
เสีย
อืม
ดังนั้นก่อนที่อยู่มาโพสต์ควรคุยกันก่อนเพราะว่ามันเป็นหลักพื้นฐานที่เราเข้าใจว่า
อืม อืม
ก่อนจะลงโซเชียลโซเชียลมันมี footprint เนาะหมายถึงว่ามันมีแบบ
อ่า ไปแล้วไปเลย
ไปแล้วไปเลยดังนั้นน่ะต้องมีสติก่อนโพสต์แล้วเราควร
ค่ะ
อืม
เคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนนี่คือ mindset ของพี่
อ๋อ
โอเคค่ะ part ต่อมานะคะจะเป็น part เชาวน์ปัญญา ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าค่อนข้างท้าทายนะคะ
โอ้โหเอาอีกแล้ว
อ้าวเอาอีกแล้ว
อีกแล้วนะ อีกแล้วนะอีทีมาเอาอีกแล้วนะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมันจะเป็นยังไงหรือเขาพูดกับเธอวะฉันรู้สึกว่า sense หลังๆเขาดูเขาดูพูดถึงเธอนะ
เออ
เขาปิดปากใส่ฉันแล้วหนึ่ง
อืม <laughs>
เดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยว อี พี หน้าออกมาหน้าๆแล้วเคลียร์กันตรงนี้
เดี๋ยวมาเริ่มโจทย์ข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรก นายกนกเริ่มเดินทางโดยหันหลังออกให้ทิศตะวันตก เลี้ยวไป สี่สิบห้า องศาทางขวา ต่อมาเลี้ยวขวาสองครั้ง และเลี้ยวซ้าย จากนั้นตรงไปจนถึงจุดหมาย แล้วก่อนถึงจุดหมาย นายกนกหันหน้าไปทางทิศไหน
อ่าโอเคก่อนถึงจุดหมายอืมอืม
Choice ข้อที่หนึ่ง ทิศเหนือ Choice ข้อที่สอง ทิศตะวันตก Choice ข้อที่สาม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ Choice ข้อที่สี่ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และ Choice ข้อที่ห้า ทิศใต้ เริ่มทำข้อสอบค่ะ
ความจริงเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ฟังโจทย์เลยเพราะว่ามัวแต่คิดอยู่ว่าเหนือใต้ออกตกคืออะไร
ผิดอ่านนายกนกได้ไง นายกนก
ไปไหนไปไหน
แม่ดูขอเหอะ ออกตกอะไรซ้ายขวาวะ
มันผิด
รบกวนทีมงานช่วยเลือกข้อที่ยากกว่านี้ได้ไหมคะ
หมดเวลาการทำข้อสอบค่ะ
แทบจะหมุน
หมุนแล้ว <laughs> ซ้อมหมุนแล้วหนึ่งเฉลยมาเถอะค่ะ
หมุน
คำตอบมันง่ายเกินที่ฉันจะต้องใช้สมองคิด
อืม
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะ คือตอบข้อที่ สามค่ะ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
อ้าวผิด กูบอกเลยว่าผิดกูรู้เลยว่าผิดเพราะว่าแบบผิด
อืม
ก็คือเรียงอันนี้ตรงไปตรงมาก็ทำไป
ใช่ อันมันมันดูแบบสลับกันเนาะข้อไหนเราถูกเขาผิด
อ่ะเธอเธอ
เออ
ข้อ
ตอบอะไร
ฉันตอบเหมือนเธอ
ตอบเหมือนฉันได้ฉันตอบข้อห้า
เอา
ฉันพูดไปก่อนฉันดีใจที่ฉันตอบ
อ่านะคะก็ถูกไป โลด
ถูกคนเดียว
ทีมงานบอกว่าเขียนเหมือนเฉลยเลยไหนดูซิไปให้กล้องดูซิเป็นยังไง
อ่ะ ลองดูก่อนว่าทำไมถึงได้คำตอบอย่างนี้ก่อนอื่นก็คือเขียนก่อนว่าเหนือใต้ออกตกคือที่ไหนถ้าคิดไม่ออกก็ประเทศไทยแผนที่ประเทศไทยก็คือเหนือใต้แล้วก็ออกตก
เออ
แล้วคราวนี้บอกว่าอะไรเริ่มเริ่มหันหน้าหันหลังให้ทิศตะวันตกเฉียงเอ้ยทิศตะวันตก ก็คือหันหลังไปทางทิศตะวันตกแล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือหันมาทางนี้ ตามแบบลูกศรแรกแล้วก็เดินไปตามที่เหลือตามที่โจทย์บอกได้เลย
อ่า ก็จะได้หันทิศนั้น
ก็จะได้หันทางที่นั้น
ซึ่งฉันน่ะผิดเพราะอะไรรู้ไหมฉันน่ะไปตอบทิศตะวันตกเฉียงเหนือเพราะว่าของฉันคือก่อนเลี้ยว
อืม
คือฉันไปตอบจุดก่อนเลี้ยวแต่คือโจทย์มันคือต้องเลี้ยวแล้วอันเนี้ยคือเรื่องความรอบคอบคือจะบอกว่าจริงๆของพี่แม็กคือเลิศมากนะคะของเราก็เลิศเพราะว่าเราอ่ะใกล้เคียงความจริงกันอยู่สองคน
อ่า ใช่ อืม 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 แต่เข้าใจพี่น็อตนะว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นแบบว่าบางทีเราอาจจะลืมโฟกัสตรงนี้มันโจทย์อะเขาบอกว่า
อืม คำสุดท้าย
จากนั้นตรงไปแปลว่าเราไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วแต่พี่น็อตอะยังไม่ได้ไป
ใช่ แล้ว ยังไม่ไปเออก็เลยอยู่ตรงนั้นแต่มีบางคนค่ะที่มันไม่ได้ใกล้เลย
เออ
ใช่ค่ะแม่
ใช่ตึง
อ๋อ แม่ก็ถ้าคิดง่ายๆนะหนูผิดตั้งแต่อะไรรู้ปะเขาบอกว่าเลี้ยว
เออ เออ
ฉันก็เลี้ยว
เออ
อืม
แต่ฉันเลี้ยวสี่สิบห้าองศา
อ๋อ
อืมอืม ก็ว่า
คือปกติคนเราเลี้ยวจะเลี้ยวเก้า
เลี้ยวเลย
เดี๋ยวเลย
สิบแต่ว่าอยู่ไปคิดลึกว่าโจทย์มันสี่สิบห้ามา
นี่ก็คิด
อ่า
แล้ว
ถูกเพราะไปคิดเหมือนเราเป็นแผนเราเป็นเข็มทิศไม่ได้เป็นเหมือน
อ่
อ่า
แผนที่ก็แบบปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย
า
อืม ไม่แผนที่แต่ละที่แต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกันไง
เออนี่แผนที่ตามสงขลา
โอเคโอเคอุ้ยเป็นเป็นเป็นข้อที่เขาเรียกว่าจริงๆไม่ได้ยาก
เอ้ยข้อนี้ดีนะ
สนุก
มาก
ไม่ได้ยากมาก
สนุก
แต่ต้องมีสติในการทำข้อสอบอ่ะไปข้อต่อไปเลยค่ะ
ใช่
ข้อที่ห้านะคะ ก็หวังว่าผู้เข้าสอบยังไหวกันอยู่นะคะ
อันนี้ให้กำลังใจหรือดูถูก
อืม
หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
เขาให้กำลังใจเพราะว่าเราเหนื่อยมาก
อ๋อโอเค
อืมไม่ไหวบอก
แล้ว
ได้
ไหว
โอเคค่ะ โจทย์ข้อที่ห้านะคะ นาฬิกาแบบเข็มในหนึ่งวัน เข็มยาวจะทับเข็มสั้นทั้งหมดกี่ครั้ง ถ้าหนึ่งวันนับจาก ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นาฬิกา Choice ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบสอง ครั้ง Choice ข้อที่สอง ยี่สิบสาม ครั้ง Choice ข้อที่สาม ยี่สิบสี่ ครั้ง Choice ข้อที่สี่ ยี่สิบห้า ครั้ง Choice ข้อที่ห้า ยี่สิบหก ครั้ง เริ่มทำข้อสอบค่ะ
บ้านกูไม่มีนาฬิกาแบบเข็ม
อืมหนูใช้ก็ดิจิตอลมาตลอด
เออ
ฉันว่าค่อนข้าง ง่าย
อย่ามั่นไป หลวงปู่มั่นอะเก็บไว้ก่อน ไว้เฉลยก่อน
ขอขอขอทำโทษเลย
แม่อย่าว่าไปหนูนับคะแนนอยู่
เฉลยสำหรับข้อนี้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือคำตอบข้อที่ หนึ่งค่ะ ยี่สิบสอง ครั้งค่ะ
อื
เนี่ยทำไมล่ะคะไม่เฮล่ะ
ม ผิดไงคะเอามึงช็อกหมด ไม่คืออย่างนี้
ไม่แต่แต่มันไม่ได้เป็นแบบว่า
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้
ศูนย์ศูนย์เป็นหนึ่งหนึ่งเป็นสองหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนเนี้ยพี่น็อตกับพี่เออแม็กก็ตอบเหมือนกันคือยี่สิบสี่ครั้งพี่ไอจีตอบยี่สิบสามซึ่งจริงๆผิดทั้งหมดนะแต่
อืม เออผิดทั้งหมด
อืม
วิธีคิดก่อนในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเราคิดว่าเข็มสั้นกับเข็มยาวตรงกันก็คือคล่อมกันตรงตรงเลขนั้นถูกไหมแสดงว่าเรานับตั้งแต่เที่ยงคืนคือเป้งหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
อืม อืม เป็นหนึ่งนับหนึ่ง
แล้วก็ตรงเลขหนึ่งก็ครั้งที่สองแล้ววนไปเรื่อยๆถ้านับแบบเนี้ยถึงประมาณห้าทุ่มอ่ะ
อืมใช่ อ่า
มันจะยี่สิบสี่
ใช่
แต่ข้อเนี้ยตอบยี่สิบสองเพราะอะไรรู้ไหม
อ่าเพราะ
เขาบอกว่าเวลามันเวลาหน้าปัดมันมันหมุนมาแล้วมันจะตรงกันจริงๆอ่ะมันไม่ได้ตรงที่เลขเป๊ะๆว่ะพี่แม็ก
อ่า อ๋อมันจะอ๋อถ้า
มันจะเหลือบ
โอ
ถ้ามัน้มาที่เลขหนึ่งก็คือจะเป็นตีหนึ่งห้านาที
เอ อว่ะ
เหลือบแบบเออมันจะ
มัน
ตี
ไอไอหนึ่ง
เหลือ
สอง
ห้านาทีมันจะเหลือบ
สิบนาที
ใช่มันจะเหลือบ
อ่ะอย่าง
อ่
อย่างแค่ตีหนึ่ง
มา
า
ห้าสิบไอ้เข็มสั้นจะไปเก็บเลขสองแล้วจะ
อ่
ใช่
ไปเลขสอง
า
ใช่มันจะเลยไปนิดนึงแล้วแต่ว่าตอนถ้านับจริงๆอ่ะก็คือยี่สิบสองแหละ แต่ยี่สิบสามเนี่ยลูกสาวเนี่ย
อืม
ยังไงวิธีคิดเดียวกันไหมหรือว่ายังไง
ทุกคนมาผิดทางหมด
เออ
แม้กระทั่งกสพท
เอ้ย
ก็มาผิดทาง ทางที่ถูกต้องคิดง่ายมาก มันมีกี่เลขสิบสองนับสองรอบมีเช้าเย็นเออเขาเรียกกลางวันกลางคืนยี่สิบสี่มันยี่สิบสี่ไม่ได้เพราะว่ามันมันนับเที่ยงคืนไปแล้วก็เลยว่าเออตัดลบลบสักลบสักหนึ่งเดี๋ยวมันซ้ำ
อืม อ๋อเพราะมันมันจบที่ ยี่สิบสามห้าเก้าดังนั้นมันจะมาแบบศูนย์ศูนย์
<laughs> ไอ้สามห้าเก้า
ไม่ได
ศูนย์ศูนย์
้
เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้
ไม่ได้
แต่ย้ำนะอันนี้ผิดหมดนะคะ
ผิดหมดนะคะผิดหมดนะคะ
ดังนั้นที่ถูกต้องก็เดี๋ยวให้ทีมขึ้นเฉลยอีกทีว่ามันหมุนหน้าตาที่พูดเป็นยังไงเดี๋ยวแคปรูปไปนะคะ
อืม
เข้าใจแล้ว แหละ
อ่าโอเคจอยๆเราไม่ใช่แพทย์
ข้อสอบเขาหาคนฉลาด
เอ
เออว่ะ
ซึ่งไม่ใช่กูละหนึ่ง
อ อาจจะเฉลียวด้วยว่ะพี่ไอจีเพราะจริงๆถาม
โอ
เออใช่
ว่ายากไหมเรา
้
ใช่
นึกออกนะแต่คนมันไม่เฉลียวว่าไอจังหวะที่เข็มมันเบ้มันเบ้ยังไงไง
อืม
สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ผู้เข้าสอบมีสติเนาะ
เอาอีกแล้วนะอ่ะเนี่ยอยู่ดีๆกันไม่ได้แล้วนะ
อันนี้ไม่ได้จริงๆเว้ยแก
โจทย์ข้อสุดท้ายนะคะ นายก นั่งอยู่ตรงข้ามนายขอ ซึ่งข้างๆนายขอจะมีนายคอและงออยู่ โดยนายงอนั่งอยู่ตรงข้ามกัน คนที่นั่งทางขวานายกมีจำนวนคนที่นั่งล้อมวงอย่างน้อยกี่คน
อืมอืมอืม
Choice ข้อที่หนึ่ง ห้า Choice ข้อที่สอง หก Choice ข้อที่สาม เจ็ด Choice ข้อที่สี่ แปด Choice ข้อที่ห้า เก้า เริ่มทำข้อสอบค่ะ
ขอตอบแบบมาริยา
มาแนว มาแนวเขียนทิศเลยเรา
กูไม่รู้
ผิด
เอายังไม่ส่งเลยนะ
เฉลยสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ สองค่ะ หกคน
ไม่ถูก
เฮ้ย
แต่พี่นัทถูก
ไม่ต้อง
ว้ายถูกจริง อุ้ยยูตอบเหมือนกัน ยูตอบเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
ยูตอบห้าฉันตอบหกคืออย่างนี้ฉันว่าทุกคนอ่ะน่าจะทำถูกแล้วก็คือเขียนก่อนใช่ไหมขอไข่
เขียนกอไก่กับขอไข่ไข่ก่อนจะอยู่ตรงข้ามกัน
กอไก่กับขอไข่ตรงข้ามกันก่อน
อืม
แล้วก็คอควายงองูอ่ะมันจะอยู่ข้างๆกัน
ค่อยงองู แล้วเราก็รู้ว่างองูจะอยู่อะไรอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีอีกคนนึงอ่าอันนี้
ตรงข้าม อ่า
อืม
และ
แต่การที่มันจะอยู่ตรงข้ามกันได้เป๊ะๆมันต้องเป็นเลขคู่ไง คือถ้ามันเป็นเลขคี่มันจะไม่ตรงข้ามกันไง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ดังนั้นอย่างน้อยก็หกไงก็ไม่ใช่ห้าแค่นั้นเอง
อ่า อ่าอ่าเข้าใจได้เข้าใจได้
อ่าค่ะก็เป็นไงบ้างคะ
โห มันไม่มันไม่ทันได้คิดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยว่ามันจะต้องแบบว่าจะต้องมีสองคนที่อยู่
ฮะ
อ่า
ประกบนายกอ่ะ
ดิฉันแค่รู้สึกว่าในชีวิตจริงฉันโทรถามว่านั่งกันกี่คน
เอ
เออจบ
นั่งกี่คน
อ
แล้วมันจบ
คือจบ
อืม
หรือว่าไปกี่คนดีจบ
อืม
อืม
จบ
อ่าโอเค
อ่าอ่าอ่า
ใจจอยใจจอยกับพ่อ
เฮ้ยถือว่าถือว่ายากมากเลยนะไม่ไม่ไม่คิดว่าข้อสอบแบบแพทย์อะมันจะยากขนาดนี้
เออ ค่ะ
มีหลายข้อที่ทำแล้วหน้ามาน
โอ้ อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานสรุปกันก่อนดีกว่าว่าคะแนนของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอ้ อืม
คนที่ได้เยอะที่สุดนะคะ
มั่นใจ
ได้ไปทั้งหมด สาม คะแนนค่ะ
อืม
อ่า
คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดคือพี่น็อตค่ะสาม
เย้
คะแนน
ไปชิงมงจับมือกัน
สำหรับคนถัดมานะคะ จริงๆเฉือนกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้น
อื
อื
ค่ะ
โอ้ย
ม
มันก็นิดหน่อยแหละค่ะแหม
ม <laughs> ดูไม่ออกเลยว่าใคร
ก๊อปได้สาม มันก็เหลือสองกับหนึ่งแล้วแหละ
คนที่ได้สองคะแนนนะคะ คือ น้องแม็กค่ะ
เย้
ไม่จริงค่ะไม่จริงโกหก
เฮ้ย
เดี๋ยวบริหารจัดการอารมณ์
ไม่เป็นไรนะคะ <laughs>
ออกกลับไปที่นู่น
อ่าแสดงว่าเทปนี้คนที่โดนทำโทษก็คือไอจี
อ่า ไอเจ
นะคะ
ขอให้พระลงโทษมันอย่างหนัก
เอาเฮ้ย
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปลงโทษกันเลยค่ะอ่าบทอะไรนะ ลงโทษ
บทลงโทษบทลงโทษของเรา
คือเขาอย่างนี้เขาบอกว่าทีมงานบอกว่าอย่างนี้นี่ให้เอาน้ำกินเข้าไปเนี่ย
เออ
หมดนี่ภายในเวลาสามสิบ
วิ
millisec
โอ้โห
อ่ะ
ทำได้
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่าพี่ไอจิจะทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม ฉันทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า งวดนี้เลขที่ออกสามสิบวิ พร้อมหรือเปล่าคะ พร้อมนะคะ
เดี๋ยวนะโอ้รู้สึก
ตึงตึง อ่ะตึง ไปไป ยายไปอีกเร็วอีกเร็วอีกอ๋อจะหมดสิบแล้วจะหมดสิบวิแล้วเหลือยี่สิบเหลือยี่
แม่
ไปเย็น สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่มึงอย่าพุ่งมึงอย่าพุ่ง
กูหลบก่อนละ
หมดเวลาค่ะ
อ่ะก็จบกันไปจอยๆวันนี้ใช่
อ่า
กับข้อสอบ
ไหม
อ๋อเอาจริงไม่ค่อยจอยนะ
อ่า เออกล้าพูดว่าจอยพอชนะไงคนมันได้เยอะ
คือจริงจังเวอร์ เออ
ไม่ไม่แต่
ก็จอยเหรอ
อืม
แต่มันก็ยากแต่ว่ามันก็คือทุกคนได้รู้ทั้งแบบแนวทางที่มัน
อืม
อาจจะผิดหรือ
อ่า
ใช
ถูกอะไรเงี้ยน้องๆจะได้เตรียมตัวกันถูกนะ
่ อืม
ใช่แล้วค่ะ
คะ ยังไงก็ตามถ้าน้องๆทุกคนเนี่ยอยากเตรียมตัวสอบความถนัดแพทย์พูดง่ายๆคือลองเอาข้อสอบความถนัดแพทย์เก่าๆมา
อืม ไปทำดู
อืม
ทำเลยเพราะว่ากสพทยังไม่ได้เปลี่ยนแนวทางอะไรมากนักนะคะ
อ่า
อืม
แล้วถ้าอยากได้ข้อสอบเพิ่มยังไงคะ
ใช่ถ้าสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าเอ้ยจะไปหาข้อสอบมาฝึกทำจากไหนอะไรเงี้ยก็ให้น้องๆนะคะสามารถติดตามรายละเอียดข้อสอบต่างๆเนาะได้ที่
ค่ะ
description ข้างล่างคลิปนี้เลยนะคะไปกดดูกันได้นะ
ได้เลยแล้วครั้งต่อไปเราจะมาลองทำข้อสอบวิชาอะไรอีกก็สามารถติดตามได้ที่
อืม
TCASter Official ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะทุกคน
ใช่
บ๊ายบ
อืม
บ๊ายบาย
าย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ